ช่วงที่ผ่านมานี้ครับเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยมีการเร่งตัวมีการได้รับความสนใจในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแดดบ้านเราเนี่ยแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้น solar rooftop เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่คนไทยหลายคนผู้ประกอบการไทยหลายคนเนี่ยนะครับเลือกที่จะใช้กัน ลองไปดูตัวอย่างครับทางฝั่งของแบงก์กรุงเทพนะครับเขาได้ร่วมกับทาง PTT Station นะครับในการจัดสินเชื่อ Bualuang Green Solar Energy นะครับเพื่อสนับสนุนพลังงานสะอาดครับ คุณสิริเดชเอื้องอุดมศิลป์นะครับรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนก็บอกว่าธนาคารได้ร่วมกับบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ผลักดันสถานีบริการ PTT Station ครับให้เป็นสถานีบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยสินเชื่อ Bualuang Green Solar Energy เพื่อติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์สำหรับอาคารสถานีบริการน้ำมัน เพื่อลดต้นทุนด้านพลังงานไฟฟ้า เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับสอดคล้องกับกระแสการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมคาร์บอนต่ำโดยให้วงเงินกู้สูงสุดเต็ม 100% พร้อมเงื่อนไขพิเศษด้วย ด้านคุณพิมานภูลศรีนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจค้าปลีกน้ำมันของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ก็บอกว่าโครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนสถานีบริการหรือว่า Solar Rooftop for PTT Station นะครับก็ตั้งเป้าครับที่จะผลักดันสถานีบริการ PTT Station ที่มีอยู่กว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศ ให้กลายเป็นสถานีที่เติมเต็มทุกความสุขอย่างยั่งยืน ด้วยการสนับสนุนผู้ประกอบการครับสู่การใช้พลังงานสะอาด อย่างน้อยนะครับก็ตั้งเป้าหมายไว้ 200 สถานีบริการทั่วประเทศภายในปีนี้ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจสินเชื่อ Bualuang Green Solar Energy นะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักธุรกิจของธนาคารกรุงเทพทั่วประเทศ หรือโทรไปสอบถามก็ได้ที่ 022309679 นะครับ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะในการปรับเปลี่ยนพลังงานสู่การรักโลกแล้วก็ใช้พลังงานสะอาดได้ด้วยนะคะ
ครับ